นี่คือจิตวิทยาลับๆในการทำให้แฟนเก่าเสียดายคุณ หรือมีโอกาสกลับมาถึง 98% ครับ นั่นก็คือการที่คุณเนี่ยเป็นคนที่ดูแลตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับ ไม่ว่าคุณจะซึมเศร้าท้อ fail ต่างๆ แต่คุณยังมาร์กหน้า คุณยังออกกำลังกายนะครับ คุณยัง ทำทรีทเมนต์คุณยังดูแลตัวเอง คุณยังทาสีเล็บนะ คุณยังเปลี่ยนนะครับเสื้อผ้าการแต่งตัวทุกอย่างทั้งหมดครับ สิ่งนี้เนี่ยมันทำให้อีกฝ่ายเนี่ยหรือทำให้แฟนเก่าพยายามกลับมาส่องคุณครับ แล้วมันมีความคิดหนึ่งนะครับที่แฟนเก่าของคุณมักเป็นคือ เขากลัวว่าคุณจะมีความสุขมากกว่า เขากลัวว่าคุณจะเจอคนที่ดีกว่า เขากลัวว่าคุณจะมีชีวิตที่ รุ่งโรจน์มากกว่านะครับ ซึ่งเวลาที่คุณดูแลตัวเองแล้วคุณโชว์ลงโซเชียลมีเดียสิ่งนี้จะทำให้แฟนเก่าพยายามมาส่องคุณมากขึ้น แล้วเกิดความกลัวมากขึ้น ถ้าเขาเกิดความกลัวมากเท่าไหร่ คุณบิ้วให้เขากลัวมากเท่าไหร่ มันจะกลับมาเร็วมากเท่านั้นครับ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม 8,900 บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับ รวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ